สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 29 เดือนมิถุนายน 2566 อันดับแรกจะพาไปดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ 43.30 บาท สำหรับราคาวันนี้ยังทรงตัวเหมือนเมื่อวานนะครับราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 40.30 บาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคา 46.55 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.15 ราคาท้องถิ่น 43 บาท 55 นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคา 47.24 บาท ปรับตัวลดลงมาที่ 0.44 ราคาท้องถิ่น 44.24 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 41.47 บาท ราคายังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวานราคาท้องถิ่น 38.47 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 20.73 บาท ราคายังทรงตัวนะครับราคาท้องถิ่น 17.73 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 22.80 บาท ราคาก็ยังทรงตัวนั่นเองครับราคาท้องถิ่น 19.80 บาท และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 24.79 บาท ราคาก็ยังทรงตัวเหมือนกับยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆนั่นเองครับราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 23.79 บาท นั่นเองสำหรับราคายางพาราวันนี้ก็ยังไม่ดีขึ้นนั่นเองครับสุดท้ายนี้ไปชมการซื้อขายยางพาราต่างประเทศกันเลยนะครับ